เอาไหมอีกรอบนึง
อย่าเพิ่งไปกลับรถก็ทัน
เออจับท้ายจับท้ายดู เออเอาเอา เออลองบังลอง
เออ
นั่นนั่น
โอ้
จับขึ้นจับขึ้น ขึ้นไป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 กัน
โอ้ตายตายตาย ย้ำเลยตายก่อนย้ำเลยก่อนโอ้ตายตาย
ไปไปดิจับไปไปไป ไปไปโอ้ออกตัวเองบ่ได้ตัวพี่น้อง ออกตัวเองไม่ได้ต้องคนจับดัก นะครับผมเอาลองดูนะครับว่าเขาจะเป็นเขาจะได้ไหม
โอ้ โอ้ตาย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 โอ้ตายตายตาย
มึงไหนไประบบตอนเครื่องบินลงรอลงมาจอดเขารถเขาเอารถกระบะไปครับเอา
เอาว่างลูกพี่ว่างว่างว่าง
ใส่เกียร์สี่ใส่เกียร์สามเกียร์สี่พุ่นเออค่อยๆค่อยๆมาแล้วเขาไปตั้ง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 นี่
เออ เออตายตายตาย เออ
จานป่อง
ครับ
เจ้าขึ้นอีหยังกดเดียวนี่
ผมคิดว่าสิหาวิธีไหนจอดได้นะรถหัน
ฮะ ฮะ
ผมหาวิธีจอดรถหันนะ
หาจอดรถ
แม่น
แล้วก็ปิดสวิตช์รถก็จอดรถตัว
ลงรถ มันบ่แม่นตั้งสัน
จังไหนเย็นนี่
ตอนผมสิลงรถขาบ่ถึงหันแหม
ขาบ่ถึง
แม่น
บักพอ
อ๋อพ่อ
ในฐานะมึง ในฐานะมึงเป็นผอมึงต้องคิดออก
เออ
มึงเรียนเก่งกว่าหมู่
โอ้พ่อ ซอยหูแล้ว
เฮ็ดจังไหน
เฮ้อ
นี่
ฮะ
นี่ตั้งนี่
ฮะ
ตั้ง
ตั้งตั้งนี่ที่ว่าตั้งสีแม่ตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกมึงบอกยังกูบ่เข้าใจบอกซ่าๆผอ
ตั้งแล้ว
อะสะสะเออ
ตั้งแล้ว
ฟังฟัง
เออ
เปิ้นขี่ไป
เออ
เออ
เปิ้นพี่น้ำไป
เออนั่นไป
แม่นเดินขาลงนี้
โอ้ยังพอจะจอด
แมน
แถวขาลงนี่
แมนแล้วครับ
อ๋อ
อ่ะลองพูดไทยสิเผื่อมันเข้าใจง่ายกว่านี้
ผม
เอาเอาอธิบายลูก
อ่ะ ว่ายังไงครับ
ไม่รู้เลยไม่รู้
เอาลองพูดลองเบาดูโอ้ยลองลองลองเบาดูโอ้ยลองเบาสิ
เอาเอา
ไม่ได้เลย
ลองพูดเลย
ก็แต่เบาเล่าสันเอาเบาเล่า
เอา
ไม่ได้ตึก
ขวดแม่มึง
เอา ก็ว่าบ้านเท่านี่ไหม
เฮ็ดแต่ก็เอาเอาที่บายตามที่อบีพอเข้าใจ
เออ
เพิ่นเชื่อไปบอด
เออ
เออ
พี่เพิ่นเหยียบนี่ขับรถ
เออย่ำย่ำรถสิจอด
ย่างตามไป เพิ่นเหยียบนี่แมน
ให้เหยียบตัง
อ๋อ
แม่นตี
แมนครับ
เฮ้ยมันสิได้บ่จันมันคือบ่
ฮะ
คือบ่
ต้องล่องเลยพี่
ผู้ดีนะเนาะขาเจ้าอยู่พุ่นตั้งอยู่พี่เหยียบลังพอดีโอ้พี่น้องครับผม
แม่น ลูกพี่ลูกพี่
ครับ
ขออย่างเดียวเด้อ
ครับ
นี่ไง
โยนให้มันแม่นกับพ่อ
เอาแลน้ำกวนแล้วเนาะแลนน้ำรถจอดพวกแลนดิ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 ไปก็จอดปั๊บรถ
เอ้าสมมติว่าผมไปไกลเครื่องกับโรงเรียนน้ำไกลบ่
แลนแลน้ำกันแล้วเนาะ
ปาด
บอกสิบ่ต้องแลนน้ำ
เออ
เจ้าสิจอดบางไหนเจ้าบอกมันคือจังสิเจ้าสิกลับมาจอดมาเก่านี่ให้มันถ่ายอยู่นี่
อ๋อ อ๋อให้ให้ทาบวงเป้าหมายเลย
เออ
อ๋อ
ได้
ให้แลนน้ำกับเบาหวานขึ้นพอดีบักแลน้ำนี่ตายพอดีนอกจากจะขึ้นน้ำกัน
โอ้
หรือขี่น้ำกันบ่ท่าน
ฮะ
ขี่น้ำกัน
ขี่น้ำกัน
ว่าบ่ได้
บ่ได้อีก
มันสิล่มเอาลองสตาร์ทรถบ่พี่นางมาแม่
เออ
หน้าที่เจ้าแล้ว
ไป
อ้าวคือเก่าเลยบัดนี้เด้อ
วันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบการขี่รถโอ้ขอบคุณเมืองพันนาบุรีครับเมืองแห่งจินตนาการสู่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเพื่อแผ่นดินครับโอ้โห โอ้ย
เออเออ
รถครั้งเดียวติดนะฮะเอามาจับมันนี่
ตั้งไหนละบัดนี้
ขึ้นมึงดูอ่ะ
พี่
พี่น้องครับเบิ้งครับนี่คือความสาดหมาของอาจารย์ฟอง
สามารถพี่
ว่าสามารถ นะครับผม
เอ้าแล้วตั้งขึ้นลูกพี่
ไป
เอออ่ะ
จับแล้วจับแล้ว
ดูนะครับเขาจะไปได้ไหม
จะห้องไหน
บุ้ยบุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามขาบุ้ยเขาขาหมูนี่ขึ้นแล้วบ่นี่
ฮะ ขึ้นแล้ว
ข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ข้างนี้เดี๋ยวมาก่อนมาก่อนใส่
นี่
ข้างนี้ตีแล้วบ่
นี่ขึ้นแล้วครับ
บี้เตรียมพร้อม
พร้อม
จับตั้งบักละ
โอ้ตตต
ไป
ไปเอาออกตัวครับ สาม สองหนึ่งนี่ไปไป มาจอดบังเก่าได้เอาเด้อ
ได้ได้ได้
ไปแล้วพี่น้องครับบี้บี้บ่ต้องเล่นตามบักละเบาหวานมึงสิขึ้นกลับมาลูกกลับมา คุณไปกลับอยู่วัดพุ่นแม่งวัดปิดประตูหัวบัดนี้ เอา พี่น้องครับเบิ้งครับผมไปแล้วครับผม ฮะมาดูครับโอ้โห
โอ้โหตายโอ้
เขาจะจอดได้ไหมครับเขาจะจอดได้ไหมครับผม อือหือ มาพี่น้องมาเอาจะจอดตรงไหนขาขาได้ลง เสียวขาขาได้ลง ค่อยๆที่เราเสียวขาขาได้ลง
โอ้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
เอาแม่พี่พี่พี่
โอ้ตาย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 
เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตายตายตาย ตาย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  เกี่ยวมาว่างเกี่ยวมาว่างโอ้ตาย โอ้ยโอ้ยลูกลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ย มันได้ยุ่งกี้ดิ
มันได้อยู่แต่ว่ามันลืม
แต่ต้องผ่อนรถเพราะว่าจะใส่เกียร์หนึ่งมันความความเร็วมันแห้งต้องใส่เกียร์สามเกียร์สี่มันถึงจะชะลอเพราะว่า
ฮะ
อ่าเขาเรียกว่ารอบรอบเครื่องมันยังบ่สูง
รอบเครื่องมันยังไม่ชง
เอาไหมอีกรอบนึง
เดี๋ยวเพิ่งไปกลับรถก็ทัน
เออจับท้ายจับท้ายดู เออเอาเอา เออลองลองลอง
เออ
ตอนนั้น
โอ้
จับขึ้นจับขึ้น ขึ้นไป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 
โอ้ตายตาย ย้ำเลยตายก่อนย้ำเลยก่อนโอ้ตายตาย
จับไปดิจับไปไปดิ ไปไปโอ้ออกตัวเองบ่ได้ตัวพี่น้อง ออกตัวเองไม่ได้ต้องคนจับดัก นะครับผมเอาลองดูนะครับว่าเขาจะเป็นเขาจะได้ไหม
โอ้ตาย ตาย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 โอ้ตายตายตายโอ้ย ไอ้เจ้า
ไปไปเอาวัดไปวัดไหมไปวัดไหม โอ้โห นะฮะ เขาจะได้ไปได้ไหม นะฮะไปใกล้ๆเอา
เออ
อย่าไปใส่เกียร์ถอยได้แล้วแรงมันจะตีนเผาเลยเอา นะ พี่น้องครับว่าขาพอถึงดิพี่น้องไปแล้วครับเอา เอาเร็ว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 บี้มึงเตะได้บี้เด้อ มึงไหนไประบบตอนเครื่องบินลงรอลงมาจอดเขารถเขาเอารถกระบะไปครับเอา
เอาว่างลูกพี่ว่างว่างว่าง
ใส่เกียร์สี่ใส่เกียร์สามเกียร์สี่พุ่นเออค่อยๆค่อยๆ
เออเออ
มาแล้วเขาไปตั้ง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 นี่นี่
เออตายตายตาย โอ้ย โอ้ตาย โอ้
ตายพี่น้องตายแล้ว
โอ้ย
ปีนพ่อแล้วตายตาย ลองมาถึงจังหวะ
บ่
เอาไหม
บ่ว่าเสียลองกลัวจะต้องไปใส่บ่
ฮะ
ฮะ
มันสูงพอได้นั่น
เขาตั้งให้ตั้งไหนบ่
มันต้องตั้งตั้งมันต้องใส่ตั้งใหม่ป่ะ
ตั้งฮะมีตั้งใหม่บ่
มันสูงพอป่ะ
มันมีไอ้ใหม่พร้อมบ่
เอามีตั้งใหม่อยู่ดิเอาไหมอีกรอบนึง
เดี๋ยวเพิ่ง มันด่า มันด่า ความสะอาดไม้ที่มั้ง
เอาไหมเอาไหม
ฮะเอาไม่บ่
เอาเอาตั้งใหม่มาเอาตั้งใหม่มาอันนี้มันสูงกันป่ะ
ตั้งใหม่อยู่ใช่พี่ แม่น
เอาตั้งใหม่มา เออปีนรถปีนรถหันรถกับพระคุณ เออนี่
ทีมสั่ง
นี่ละใส่ตั้งใหม่บัดนี้เออ เออคอยว่าเขาเจ้าเขาบอกถือตังไปน้ำมือหนึ่งเอา
ฮะ
ถือปังไปน้ำมือหนึ่ง
เฮ็ดจังไหนกว่า
มือหนึ่งถือตัง
มือหนึ่งถือตัง
แมนมือหนึ่งมาแล้วจะจอกกระถิ่มล่องปุ๊บแล้วก็ก้าวสลด
โทษทั้งพี่พี่ยังจะโทษที่ระบาดเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ได้เอา
เขาทีมลงมารถมันเลียนหูเทียจังได้เหยียบ
เอาก็กลับเอาไหม เจ้าจะซัวไปนะกลับเอาไหม
อันอันโทษที่
ฮะ
แขนกับผมแขนผมมันมอแม่นยาวไปไหนได้พี่
เอาไพ่เอาขึ้นจังเขาแบกแค้นสิไปเป้านี่แลนเจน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 
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งต้องมีเสียกไพ่แม่นบ่
ฮะ ไม่เสียกไพ่
เสียกไพ่
แมนบัดสิพูดทีมลงปุ๊บบัดเจ้าจะขึ้นมาไหนบ่นี่ พี่นางเจ้าย้อยมองกินสมัยนี่อย่าเพิ่งกินมาเอารถคือออกกันนี่
ไม่
ตายละบาดนี่
บ่ได้กินข้าวอะไรบ่ได้กินกับข้าวแรงนั่นแล้ววะ
เออ
งานกูผู้เดียว
อ่าท่านผู้ชมครับ
ฮะ
เราจะเอาเราวางให้ใส่ตังเขียวบีมาเอาสองอันมาเปรียบเทียบดู
เอามาเปรียบเทียบไป
มาเปรียบเทียบเบ้างนี่ เอาตัวไหนจะมาเอาลองยางก่อนปุ๊บนี่ขาลงเลยเอาลง
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ตัวนี้มันก็สูงอยู่
เออ
แต่ว่ามันแตกล่ะ
มันแตกแล้ว
เบิ่งที่พี่
เออ เอาตัวนี้แล้วเสียตัวแดงปะเอาตัวแดงปะ
อย่าปั๊บ ฮะ ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวแดงตัวพุ่นน่ะมันแกนกว่ากันดิ
ได้ได้ล่ะ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนตัวแดงข้างหน้ารถมาแล้วแล้วแล้วท่านผู้ชมครับเออตัวนี้มันหน่อยเพราะน้ำมันต่ำพอเนาะ
แม่งครับ
มันต้องสูง
ครับ
เออนะครับผม
โอ้
นะฮะนะฮะนะฮะบอแม่นตัวนี้ตัวน้อยๆตัวดูหน้ารถหกล้อนั่นเปลี่ยนมา
มึงก็
เออ
มึงก็อีแล้วผมไม่เด้อ
นะครับผมโอ้โห นะครับ
อย่าเพิ่งมันดาดนะบอกคัน
สวัสดีโอมชนะด้วยนะครับผม
เอ้ามาแต่เหิงดูพี่
นี่น้องชายครับเออ
สวัสดีครับ
มาตัวสิบห้ากันคือดูผู้ตัวนี้
ไปใช้พี่
ผู้ทับเบิก
โอ้ไป
เราจะไปเราเสร็จนี้จะเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋ออ๋อ ฮะจะไป
เราจะไปช่วยน้ำท่วมอำเภอหล่มสักนะครับท่านผู้ชมครับ
ฮะจะไปหาน้ำแม่นบ่
สิไปลุยน้ำผู้ใดบอกจ้อยลงน้ำเขาอยู่ตั้งเฮียให้มันยางแจกน้ำน้ำท่วม
อ๋อ
อำเภอหล่มสักเราติดต่อประสานน้องแซ่หลามมินเมืองหล่มแล้วนะครับ
ครับผม
กู้ภัยอำเภอหล่มสักนะฮะ
มามาลูกพี่มามา
เอาตัวนี้บ่
ฮะ
เอาตัวนี้แล้วตัวแดง
ต้นนี้มันสีสูงเลยแข็งแรงความ
ตัวตัวนี้แข็งแรงกว่าบ่โอ้อันนี้ตังอลูมิเนียมนะฮะได้มาจากเมืองเลยนะครับน้องชายให้
แม่น ฮะฮะ โอ้โอ้แข็งแรงสุดยอด
นี่เออแข็งแรงพี่น้องครับเอ้า
ฮะ
มาจับโอมมาจับถ่ายรถดู
เออ
ฝากช่องโอมชาแนลด้วยครับตอนนี้คนติดตามติดติดตามได้สี่เห็นปะ สี่แสน
สี่คนครับ
สี่คนครับผม
โอ้ย อีพ่อเลย
น้องไส้นะครับผมเมื่อกี้ขามเล่าน้ำกันครับพี่น้องครับผมนะเอาฝากช่อง YouTube น้องไส้นะครับผมไม่มีหรอกครับผมส่วนนี้มีแต่พวก สายเลาะครับผม
สายปัวครับ
เอออ่าสตาร์ทคันเดียวติดครับจับเวลาจับจับเออเอาโอมจับไปดีอย่าพัดลมเด้อ
จับแน่นๆได้ลูกพี่
พี่น้องครับผม โอ้โหนะฮะ โอ้โหนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเต่งถามตำเดี๋ยวว่านี่
เฮ้ย
แม่มกูเต่งตำเด้อกูพาปากได้เด้อ
โอ้เอา
พาปากเต่งตำสามตำเยี่ยวตำ
มันไปเกี่ยวยังกับมันนั่น
พาปากเต่งตำสามตำเยี่ยวตำนะฮะแล้วก็จะอันนั้นหำตัวหันมึงไปตายบัก
โอ้ย
มึงไปตายบักบักต้นเล่าไหนมันไม่บักมันตำอันนั้นบักต้น
มันคนละหมองไงพี่เต็งจำอยู่อันนี้บักต้น
เออเนี่ยเต่งตำสองคอปากสามตำเออ
โอ้ยไอ้
โอ้ยจะไปใบหำเล่า
ไอ้
ไม่ยัง
มาขับรถถ่ายคลิปเถอะไปสนใจยังให้มันยัง
บ่ มันเต่งตำก็น่าเดี๋ยวเอาเนี่ย
ลงลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนซาบาท
โอ้ย
โอเคป่ะพี่หน่อยนึง
โอ้
พร้อมไป
ไปล่ะ
โอมคุณพร้อมไหมครับฝากช่องโอมใช้นั้นด้วยบอกพี่น้องด้วย
ครับ
เออจัดจัดจัด
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผมจากจากเกาะบ้านเกาะ
มันนนคอตำบลนาทันอำเภอคำม่วง
บ้าน บ้านโนนคอตำบลนาท่านอำเภอเมืองกาฬสินธุ์บ้านผลไม้ครับบ้านอาจารย์ปอง
ครับ
บ้านโนนคอบักคอ
โอ้บักข้อ
ตำบลนาท่านมักกะท่านอำเภอเมืองบักม่วง
เออเออ เออ
จังหวัดกาฬสินธุ์
มันยังวะ
กาฬสินธุ์กสิมัก บักคอเขาเก่าละ
โอ้ อันอัน
ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ
อันไปได้นะไป
หากท่านพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เชิญออก
สามสอง ไปแล้ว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 โอ้โหเตรียมเตรียมพี่เตรียมตั้ง อ่านะฮะเขาจะกลับรถที่วัดหรือเขาจะนอนที่วัดเลย เรามาดูช่วงนี้นะฮะโอ้โหนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่มีไม่มีลงรถนะครับ ได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไปได้ได้ได้
โอ้ตาย
แลนไปอ้อมเดี๋ยวเราขึ้นไปอ้อมปีนอีกแล้วตีลังกาแล้วกูเอาแล้วมาเสียกู โอ้ยมันเกลียวซาโพด
พี่พี่
ฮะ
มันตกหลุม
มันตกหลุมดิ
แม่เงาเดียวมันตกหลุมมาหัน
โอ้ยเบาได้เบาพังมาแล้วรถกูเรียมันดอก
เออหลุมอยู่นี่ละ
เอามาลามา
ไอ้เป็นห่วงรถก็เป็นห่วงคนมาหัน
เป็นห่วงรถรถเป็นห่วงคนเหรอเนาะ
บ่ก็ยังว่ารถเป็นหยังหรือไปสัน
มาลามา
เอ้า
เอากระตัดกระตัด ปลายทางพร้อมต้นทางอะไรจะออกมา สามสองหนึ่งไป
เออ
มาเลยพี่น้องครับมาแล้วครับผมตั้งเตรียมครับพ้องตั้งเตรียมนะครับเอาของเกียร์สี่ไว้ เกียร์สามเกียร์สามเกียร์สามไว้ตั้งจอดงามจอดงามพี่น้องครับจอดงามครับผมขาเขาจะยัง
เออจะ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 
ไม่ได้มาอีกถอยอีกถอยอีกได้โอ้โห ประสบความสำเร็จครับผม
ขอบคุณครับ อย่าเพิ่ง
เฮ้ยไม่ยังเรา
ฉัน
สั้นบ่นี่
เกือบเกือบท่านมา
สั้นบ่เจ้าสั้นก็จะเต็งตั้มสามตั้มยาวตั้ม
มันมาแม่นสันให้โล
สั้นยังสั้น
อันมันสั่นพี่แม่มันตื่นเต้นมันแม่น
โอ้ควันสั้นโอ้
มันตกใจมันสั่น
พี่น้องครับนี่คือการจอดรถแบบรุ่นใหม่นะ
โอ้
อาจารย์ป๋องครับผมโอ้โห นี่นะฮะปิดแว่นตาหลายเหลี่ยมตา
ฮะ
เออโอ้โหนี่ฮะ ดูครับพี่น้องครับการจอดรถครับผมโอ้โห ต้องใช้ขายัน <laughs> เย้ว
ยังมาจับคัน
แก้วพี่น้องแก้ว
ยังมาจับเบิ้ลนะมันจะไปต่อย
สุดยอดสุดยอด